โลกยูกิโอเนี่ยมันมีการ์ดประเภทหนึ่งครับที่จะขึ้นชื่อการ์ดแปลเป็นไทยว่าผู้ที่จุดจุดจุดสงสัยไหมว่ามีผู้จุดจุดจุดที่เขาทำอะไรบ้าง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับก็จะมาด้วย keyword ของความน่ารักอันหนึ่งแล้วกันนะครับที่ผมเนี่ยดูชื่อการ์ดยูกิโอเนาะแล้วก็เวลาผมเห็นแบบพวกการตั้งชื่อการ์ดแล้วมันดูมีความเท่เออผมก็จะอินกับชื่อการ์ดได้ง่ายมันจะมีชื่อการ์ดชื่อหนึ่งครับผมที่ผมรู้สึกว่าอินมากคือแบบเป็นตัวตนปริศนาไม่ระบุชื่อไม่ระบุนามไม่บอกว่าเขาเป็นใครแต่บอกว่าเขาทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะซึ่งถ้าเป็นชื่อการ์ดของภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับคำคำนั้นน่ะมันคือคำว่าโมโนะนะครับผมซึ่งโมโนะเนี่ยมันจะแปลได้ประมาณว่าผู้ที่สิ่งของอะไรพวกนี้เนาะแต่ว่ามันจะมีโมโนะที่เขียนเป็นตัวคันจิแล้วสื่อถึงความเป็นแบบสิ่งมีชีวิตได้อย่างนี้เหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้แหละผมก็จะไปลองหาการ์ดที่มีจุดๆๆๆโมโนะนะครับผมซึ่งภาษาญี่ปุ่นมันแปลจากหลังมาหน้าเนาะก็จะเป็นแบบว่าผู้ที่อะไรบ้างอย่างเช่นผู้ที่อาศัยอยู่ในป่าลึกผู้ที่อาศัยอยู่ในความมืดผู้ที่ถูกเลือกอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีคำประมาณนี้โผล่ขึ้นมาในชื่อการ์ดที่ผมเอามาให้ฟังในคลิปนี้เนาะซึ่งตามกติกาเดิมนะครับในแง่ของการทำคลิปที่เป็นแนว keyword แบบนี้ผมก็จะไม่เอาการ์ดที่อยู่ในซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งเลยครับผมซึ่งมีการ์ดบางใบมันอยู่ในซีรีส์ของ World Chalice World Legacy อะไรพวกนี้ด้วยนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าพออยู่ในซีรีส์ปุ๊บอันนั้นก็ตัดๆออกไปเดี๋ยวพอได้ทำคลิปพูดถึงในซีรีส์จ๋าเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงซึ่งผู้ที่จุดๆๆที่อยู่ในโลกยูกิโอนะครับผมที่มีสรรพคุณนู่นนี่นั่นเนี่ยก็ถือว่ามีจำนวนการ์ดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับราวๆเกือบๆยี่สิบใบเนาะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าจะมีผู้ที่อะไรบ้างนะครับบางอันอาจจะตัดคำว่าที่ไปเนาะเออเพื่อให้คำมันสลวยไปอีกแบบหนึ่งได้ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับผมใบแรกการ์ดนี้เลยครับผมผู้ที่ทำตามคำสั่งของความมืดผู้ที่ทำตามคำสั่งของความมืดเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวลสองพลังโจมตีเจ็ดร้อยป้องกันห้าร้อยนะครับเออพอแบบเป็นการ์ดที่ keyword ขึ้นชื่อว่าผู้ที่ทำอะไรบ้างแบบนี้นะถ้าเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาก็พอจะเดาสรรพคุณมันได้นะครับอย่างเช่นผู้ที่เชื่อฟังคำสั่งความมืดใบนี้นะครับมันก็เป็นจอมเวทที่สรรเสริญซึ่งความมืดและเวลาที่ความมืดชี้นำให้มันทำสิ่งใดมันก็จะทำสิ่งนั้นโดยไม่สงสัยลังเลเลยอ่ะก็ตามคุณสมบัติของตามชื่อเนาะและการ์ดใบต่อมาผู้ดื่มด่ำเลือดสดๆครับผู้ดื่มด่ำเลือดสดๆเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่าสัตว์เลื้อยคลานเลเวลสามพลังโจมตีเก้าร้อยป้องกันแปดร้อยนะครับโดยที่ว่าชื่อภาษาอังกฤษมันก็จะตรงไปตรงมาอีกแบบหนึ่งนะครับบอกว่าเป็นกิ้งก่าเป็นจิ้งเหลนอะไรพวกนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นตั้งให้ดูกว้างๆนิดนึงนะครับอย่างที่บอกไปแล้วทีนี้นะครับด้วยความที่ว่ามันมีชื่อแบบนี้มันก็จะมีคุณสมบัติในการ์ดเหลืองของมันว่าในความมืดนั้นมันจะเป็นตัวตนที่โผล่เข้าไปเล่นงานผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาและมันจะดื่มด่ำเลือดสดๆของผู้นั้นจนกว่าจะจบชีวิตไป นะครับก็จะประมาณนี้นะแล้วมอนสเตอร์ตัวต่อมาครับผมผู้ที่เรียกหาวิญญาณครับผู้ที่เรียกหาวิญญาณเป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน หนึ่งพัน มอนสเตอร์ตัวนี้เป็น reverse นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อหงายหน้าขึ้นมานะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ว่าเลือกมอนสเตอร์ธรรมดาหนึ่งตัวในสุสานของเราเป็นตัวที่มีเลเวลสามหรือต่ำกว่าหลังจากนั้นเอามอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกอัญเชิญขึ้นมาบน field แบบพิเศษครับซึ่งก็เป็นที่น่าสนใจอีกแล้วครับผมว่าพอมันขึ้นชื่อว่าผู้จุดๆๆอะไรพวกนี้นอกจากคุณสมบัติในการเหลืองแล้วเนี่ยมันยังมีคุณสมบัติตามเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะครับเออและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือผู้ควบคุมเปลวเพลิงครับผู้ควบคุมเปลวเพลิงเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุไฟเผ่าจอมเวทเลเวลสามพลังโจมตีเก้าร้อยป้องกัน หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับผม text card ของมันควรจะเขียนว่าอะไรครับมันมีความสามารถในการที่จะควบคุมเปลวเพลิงสร้างเป็นทะเลเพลิงหรือสร้างเป็นกำแพงไฟในการที่จะป้องกันการโจมตีหรือใช้ในการโจมตีศัตรูได้อ่ะก็ตามนั้นนะครับแล้วทีนี้การ์ดใบต่อมาครับผมผู้ที่ให้ความร่วมมือในร่มเงาครับผู้ที่ให้ความร่วมมือในร่มเงาเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่านักรบเลเวลสามพลังโจมตีป้องกัน หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์นะมันก็จะมีเทคการ์ดเขียนไว้ว่ามันเป็นคนแคระที่มีลักษณะหน้าตาน่ารักคอยอยู่ในร่มเงาให้ความช่วยเหลือกับผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็เท่านั้นครับและการ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดใบนี้คือผู้ที่แอบอยู่ในส่วนลึกของถ้ำมังกรครับผู้ที่แอบอยู่ในส่วนลึกของถ้ำมังกรเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่ามังกรเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน เจ็ดร้อย ครับผมเชื่อแล้วแหละว่าแอบลึกจริงนะครับเพราะดูจาก artwork แล้วแม่งเหมือนจะไม่เห็นตัวมันเลยนะเนี่ยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับพลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้น สามร้อย point คูณจำนวนการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องที่อยู่บนโซนเวทกับดักของเราครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมาเลยนะครับผมผู้กลืนกินชีวิตครับผู้กลืนกินชีวิตเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน การ์ดใบนี้นะครับ text card ของมันจะเขียนว่ามันเป็นปีศาจที่เอาพลังของวิญญาณมาเป็นพลังให้กับตัวเองโดยที่มันจะกินวิญญาณของทั้งผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่และผู้ที่ตายไปแล้วได้เลยทีเดียวและมอนสเตอร์ตัวต่อมาผู้ที่สิงอยู่ในภาพวาดผู้ที่สิงอยู่ในภาพวาดเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่าปีศาจเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย การ์ดใบนี้นะครับ text card เขียนไว้ว่าเป็นปีศาจที่ถูกสาปไว้และสิงอยู่ในภาพวาดที่ผู้คนได้วาดไว้ผู้ใดก็ตามที่เอาภาพวาดที่ปีศาจตนนี้สิงอยู่ไปไว้ในบ้านก็จะต้องพบเจอกับโชคร้ายอย่างแน่นอนและการ์ดใบต่อมาผู้อาศัยในปากปล่องภูเขาไฟผู้อาศัยในปากปล่องภูเขาไฟเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผาไฟเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันถูกทำลายจากบน field และถูกส่งลงไปสู่สุสานปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์เผ่าไฟหนึ่งตัวจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้ครับและการ์ดใบต่อมาผู้อาศัยในขุมนรกครับผู้อาศัยในขุมนรกเป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุน้ำเผ่ามังกรทะเล rank สี่พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสี่ร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลสี่ สองตัวในการอัญเชิญ Exceed มาลงมานะครับเอฟเฟกต์ของมันก็มีสองอย่างครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันมีวัตถุดิบ Exceed เป็นมอนสเตอร์ธาตุน้ำปุ๊บมอนสเตอร์ธาตุน้ำที่อยู่บน field ของเราพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นห้าร้อยนะครับแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ที่สองคือ turn ละครั้ง turn เราหรือ turn ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ ถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้หนึ่งใบนะครับแล้วใน turn นั้นเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดที่อยู่ในสุสานได้ครับอ้อลืมแซวไปเลยเนาะว่าการ์ดใบนี้ก็แอบอยู่ในส่วนลึกเหมือนกันนะครับมองแทบไม่เห็นตัวของมันเลยนะเนี่ยแต่ก็เป็นมอนสเตอร์เผ่ามังกรทะเลไงนะครับก็คาดเดารูปร่างกันเอาเองนะมอนสเตอร์ตัวต่อมาครับผมมอนสเตอร์ตัวนี้คือผู้ปกป้องวิหารเทพครับผู้ปกป้องวิหารเทพเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าปีศาจเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งพันเก้าร้อย การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันคือตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field ของเราผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถ draw การ์ดในช่วงนอก draw phase ได้สมมุติเป็นยุคที่แบบไหแห่งความโลภยังไม่ถูกแบนอย่างนี้นะครับการ์ดใบนี้ก็น่าจะผนึกได้ค่อนข้างดีเลยนะการ์ดใบต่อมานะครับผมผู้ล่าวิญญาณครับผู้ล่าวิญญาณเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่านักรบสัตว์เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน การ์ดใบนี้นะครับผมมันเป็นผู้ที่ออกล่าวิญญาณโดยที่มีดาบคู่ใจสามารถที่จะโจมตีใส่เหยื่อของมันและวิญญาณนั้นจะถูกดึงออกมาจากกายเนื้อและศัตรูที่ถูกดาบนี้ฟันวิญญาณจะถูกดึงออกมาจากกายเนื้อและมอนสเตอร์ตัวต่อมามอนสเตอร์ตัวนี้คือผู้กลืนกินวิญญาณบาซูครับผมผู้กลืนกินวิญญาณบาซูเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน เก้าร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือ turn ละครั้งเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ในสุสานของเรา หนึ่ง สอง หรือ สาม ตัวทำการ remove ออกจากเกมไปพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น สามร้อย ต่อ หนึ่ง ตัวที่เรา remove ออกจากเกมด้วยเอฟเฟกต์นี้ไปนะครับซึ่งเพิ่มได้ถึงจนจบ turn เนาะซึ่งอันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีนะครับว่าผู้ที่จุดๆๆที่อยู่ในคลิปนี้รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัวแรกเลยนะครับที่มีชื่อว่าบาซูนะครับแล้วแถมให้นิดนึงนะครับใบ้ๆให้ว่าตัวบาซูเนี่ยมีการ์ดใหม่ของมันแล้วด้วยนะครับชื่อบาซูเหมือนกันเลยแต่ว่าเป็น Monster Exceed และทีนี้ชื่อของมันไม่ได้มีคำว่าผู้ที่อะไรขนาดนั้นนะซึ่งไอตัวที่เป็นคล้ายๆร่างวิวัฒนาการของมันอันนี้ก็เอาไว้ทำในคลิปอื่นกันละกันนะครับและการ์ดใบนี้คือผู้ที่แอบอาศัยอยู่ในดินโคลนผู้ที่แอบอาศัยอยู่ในดินโคลนเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่าหินผาเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสามร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับ text card ของมันจะอธิบายว่าถ้าเราเดินไปยังสถานที่แห่งใดและเห็นดินโคลนมาจากไหนก็ไม่รู้หยดอยู่ตามพื้นให้สันนิษฐานว่าเจ้าตัวนี้มันอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นครับสังเกตได้นะว่าในโลกยูกิโอก็มีผู้ที่ไปอาศัยอยู่ในนู้นในนี้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้ำมังกรก็มีขุมนรกก็มานะครับหรือกระทั่งในแบบดินโคลนอย่างเงี้ยก็มีไอ้ตัวนี้อยู่เหมือนกันเนาะและการ์ดใบต่อมาผู้สรรสร้างปีกนางฟ้าครับผู้สรรสร้างปีกนางฟ้าเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุแสงเผ่า fairy เลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ป้องกัน สองพันสี่ร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับมันเป็นนางฟ้าชั้นสูงที่มีปีกทั้งหกปีกและมีคุณสมบัติเป็นตัวแทนของอิสรภาพและความหวังของมนุษย์ครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมาผู้พิพากษาโบเทนิสครับผมผู้พิพากษาโบเทนิสเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวลแปดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพั พันสี่ร้อย เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ได้สำเร็จแล้วเราสามารถที่จะให้มอนสเตอร์บน field ของเราทั้งหมดเป็นเครื่องสังเวยแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แบบพิเศษได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการอัญเชิญแบบพิเศษนี้สำเร็จนะครับผมเราใช้มอนสเตอร์เผ่า fairy ไปกี่ตัวให้ทำลายการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายตามจำนวนนั้นครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมาครับผมผู้ที่แอบซ่อนในป่าลึกครับผู้ที่แอบซ่อนในป่าลึกเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลแปดพลังโจมตี สองพันห้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย การ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญปกติได้วิธีการอัญเชิญก็คือต้องใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดในการที่จะอัญเชิญแบบพิเศษลงมาเท่านั้นเด้อเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่สามอย่างนะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก็ต้องว่าด้วยเรื่องของการอัญเชิญแบบพิเศษก่อนคือเอามอนสเตอร์ธาตุแสงหรือธาตุมืดหนึ่งตัวในสุสานของเรารีมูฟออกไปจากเกมหลังจากนั้นให้เราอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ครับตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมานะครับคือถ้าเกิดว่าบน field zone มีการ์ดอยู่สองใบการ์ดใบนี้จะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สามถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงสุสานไปเมื่อไหร่เราสามารถเอาการ์ดเวทมนต์ field ที่อยู่ในสุสานหรือที่ถูกรีมูฟออกจากเกมก็ได้นะครับเลือกมาหนึ่งหรือสองใบเอากลับเข้า deck ไปและเราเอากลับเข้าไปกี่ใบให้เลือกการ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตามจำนวนนั้นทำลายทิ้งไปครับซึ่งมอนสเตอร์หมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมแต่ว่ามีการ์ดเวทมนต์หนึ่งใบไม่น่าเชื่อว่ามีคำว่าผู้ที่จุดๆๆอะไรพวกนี้อยู่ในชื่อการ์ดด้วยนะครับชื่อการ์ดมีชื่อว่าผู้ที่ถูกเลือกครับผู้ที่ถูกเลือกเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับเออตอนแรกคิดว่าการ์ดใบนี้จะไม่ติดซะแล้วเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ไอ้พวกหน้ากากแห่งแสงหน้ากากแห่งความมืดในอนิเมะใช้ให้เราเห็นเนาะแต่ว่าเท่าที่ดูเอฟเฟกต์มันไม่ได้มีการโยงถึงเอฟเฟกต์ของตัวไหนเลยนะครับก็ลองดูเอฟเฟกต์กันว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้ยังไงได้บ้างนะครับมาที่เอฟเฟกต์ของมันเลยนะครับผมคือให้เราเอาการ์ดที่อยู่บนมือของเราเป็นมอนสเตอร์หนึ่งตัวแล้วก็ที่ไม่ใช่มอนสเตอร์อีกสองใบนะครับผมก็คือรวมเป็นสามใบหลังจากนั้นปุ๊บให้อีกฝ่ายหนึ่งสุ่มเลือกการ์ดจากสามใบนั้นมาหนึ่งใบถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเลือกเป็นมอนสเตอร์ปุ๊บให้เราอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field ของเราแบบพิเศษพออัญเชิญแบบพิเศษเสร็จแล้วเอาการ์ดที่เหลือทิ้งลงสุสานไปแต่ถ้าเกิดว่าการ์ดที่ถูกเลือกไม่ใช่มอนสเตอร์ปุ๊บนะครับผมให้เอาการ์ดทั้งสามใบทิ้งลงสุสานไปเลยครับก็แอบเป็นแนวการ์ดวัดดวงนิดนึงนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดที่มี keyword คำว่าผู้ที่อะไรบ้างนะครับก็ใช้คำว่าเน้นเป็นชื่อการ์ดจากภาษาญี่ปุ่นแปลไทยมานะถ้าเกิดว่าจะเอาให้แปลอังกฤษตรงๆจ๋าเลยมันก็จะมีคำว่า the one that one who อะไรพวกนี้เนาะมันก็จะส่งนั้นแต่ว่าผมไม่ได้ search จากภาษาอังกฤษครับเพราะว่าภาษาอังกฤษรู้สึกว่าบางใบจากในคลิปนี้เอาแค่ว่าดูพอมันเป็นชื่อการ์ดภาษาอังกฤษปุ๊บนะครับมันก็จะออกเป็นแนวแบบใช้คำอื่นไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับเอออาจจะหลุดโผไปเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างที่บอกครับเน้นในชื่อของภาษาญี่ปุ่นไปท่านผู้ชมรู้จักผู้ที่อะไรบ้างที่อยู่ในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็คอมเมนต์เสริมกันมาเล็งเห็นศักยภาพของตัวไหนยังไงเอาไปใช้อะไรดีไหมนะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้หรือมีความคิดเห็นอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเล่นก็คอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ